อีกกองนึงก็ทักมาเหมือนกัน
อะไรคะ
กองพันสัตว์ต่าง
ของคุณหยาดคือคนนั่งสมาธิแกคนนั่งที่โหนกของคุณสไปร์คนนั่งสมาธิจมูก
ค่ะ
คือจมูกอะไรใหญ่เกินนึกว่าเพิ่งต่อยเมื่อกี้คือสเปรย์น้ำแร่หรือน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์นะ
<laughs> ก็เลยรู้สึกร้อนอยู่ เฮ้สไปร สไปรบ้างหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบ้าง เฮ้สไปร สไปรบ้างหรือเปล่าเฮ้สไปร สไปรบ้าง สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับผม
และนี่นะคะก็คือช่องของ Like a Supper ค่ะ ค่ะแน่นอนนะฮะ
อ๋อเสร็จเสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวนี้คือ advancing กว่าก็คือ
ใช
ไม่พูด่เป็นตัวอักษรแล้วใช้ลม
เป็นเอาเอาเอาวจนสาร
เป็นลมจะนะสารเป็นลมหายใจนะและนี่ก็คือรายการต่างอองรายซองนั่นเองนะฮะและตอนนี้นะคะแน่นอนค่ะเรามี
ใช่ ค่ะ ไม่คิดว่าดิฉันจะได้มาอยู่ในรายการแต่งองค์และกระทรงเครื่อง
คราวที่แล้วนะคะเราเนี่ยพาคุณหยาดไปทำหน้าแล้วทำสวยแล้วทำจักระแร้
อ๋อ
ให้ดูเด็กแล้วนะคะ
ใน อี พี นี้
ใน อี พี นี้ค่ะเราจะพาคุณหยาดมาถ่ายรูปกันถ่ายรูป Portrait ที่จะส่งกองจริงๆแล้วเนี่ยในการส่งกองสมัครกองประกวดนางงามเนี่ยก็มีเกิดขึ้นไปแล้วแต่นี่คือเหมือนเป็นน่าจะเป็นเทปเขาเรียกว่าเป็นเบื้องหลัง
ค่ะ Oh my gosh ค่ะ ค่ะ เทปพิเศษ
นะคะเทปพิเศษแล้วกันว่าเวลาที่เราสองคนเนี่ยถ่ายภาพ Portrait หรือ
ค่ะ
มีการถ่ายภาพส่งกองประกวดหรือถ่ายภาพโปรไฟล์อย่างเงี้ย
เราจะต้องมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง
เรา อยากขั้นตอนอย่างไรแล้วจะมีเทคนิควิธีการที่จะโพสต์จะจิกหรือจะทำอย่างไรให้มันดูผอมนอกจากการที่จะไปตุ้งในเหมยตูแล้ว
ค่ะ <laughs>
เรายังในการถ่ายจริงๆแล้วเนี่ย
เนาะ
เรามีวิธีและเคล็ดลับอะไรที่เป็นของตัวเอ่ง
ใช อีกกองนึงก็ทักมาเหมือนกัน
อะไรคะ
กองพันสัตว์ต่าง
<laughs> พอกันเดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปถ่ายแบบกันต่อเลยค่ะ
ไปกันเลยจ้าแม่
เลยอ่าโอเคซึ่งวันนี้นะคะการแต่งหน้าของเราในการ make over เราทั้งสองคนเนี่ยเรียกได้ว่าเราได้ช่างสุดยอดฝีมือนะคะเป็นอันดับต้นๆของ make up over make up artist ของเมืองไทยนั่นก็คือคุณคุณปั๊บ
ค่ะมาดามปั๊ปปี้
คุณปาปี้นั่นเองนะคุณปาปี้และคุณสไปรี่และคุณ
อย่าพี่
ยาที่ นั่นเองนะ
เรานี่เรียกได้ว่าเป็นงานหนักของเขาเลยทีเดียว
เพราะว่า
ในการที่จะได้มาแต่งหน้าของพวกเรา
ค่ะ
อ่า ตอนแรกติดต่อไปทางกรมเหมืองแร่ ให้มาแต่เขาไม่ว่าง <laughs> ก็เลยติดต่อมาดามป๊อปปี้มาแทน
<laughs> ก็ ก็เลยได้กรมปศุสัตว์
ใช่มาแทน
มาดูแลเราแทนซึ่งอยากจะบอกจริงๆหน้าคุณหยาดเนี่ยมีความเก๋อยู่แล้วมีความ
ในส่วนไหนคะ
ในความของ
cheekbones หรอ
ไม่ในความของไรผมที่แกะในเลยที่ไรผมตรง
โอนจ้าโคอะ
หรือว่าจะเป็นหนวดเขียวที่กำลังขึ้นเป็นไรอ่อนเลย
นี้ ซึ่งหนวดเยอะกว่าคุณสไปร์อีกงงที่ฮอร์โมนนิดหนึ่งนะคะอ่าก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณหยาดมี
ใช่ ค่ะ <laughs>
cheekbone ที่ค่อนข้าง <laughs> ค่อนข้างแน่น
ค่ะ
นะเป็นเนื้อเอ
เด่นชัด
ไฟว์ ได้เลยนะคะอย่างดี
<laughs> มองเผินๆเอ๊ะว่าเอ้ยใครไปนั่งขัดสมาธิอยู่บนนั้นนะคะ
<laughs> ของคุณหยาดคือคนนั่งสมาธิแก้คนนั่งที่โหนกของคุณสไปร์คนนั่งสมาธิจมูก
ค่ะ
คือจมูกอะไรใหญ่เกินนึกว่าเพิ่งต่อยงง <laughs> มีคนบอกว่าพี่สไปร์เสริมจมูกหรือเปล่าคะ
ค่ะ
อ๋อเสริมจมูกค่ะแนวนอน ในส่วนของการถ่ายภาพภาพหนึ่งสมมติมีการถ่ายแบบงานหนึ่งคุณอยากนำไปใช้อีกกี่ปี
เรียกได้ว่า <laughs> ก็โพสต์ทิ้งไว้ในเพจ แล้วก็งานไหนใครอยากได้รูปไหนก็ไปก๊อปเอาในเพจได้เลย
เออ
ใช่ค่ะ
ยิ่งรูปที่เป็นคุณอายอะใช่ไม่เป็นรูปแม่แม่ฮายอาภรณ์
คุณไฮอภร
อันนั้นก็เห็นใช้
ก็ถูกเรียกว่าได้ใช้บ่อยมากๆเลย พี่ปั๊ปปี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
สามเจ็ดแล้วอ่ะ
Oh my gosh แล้วก็ต่างกับฉัน แปด ปี แล้วนี่ ยี่สิบเก้า คือหน้าฉันก็ล้ำ ล้ำกว่าเปิ้ลไปเซฟซาวปีอีเฮ้ย ก็ว่าตอนแรกก็เคยว่าจะห้องน้องน้องหน้าเป็นละอ่อนต่อนแตนปุ๊บ
ไม่โดน
อ่ะหลับตาค่ะหลับตา
โอเคค่ะโดนโดนละค่ะเมื่อกี้เหมือนเหมือนลมมันพาไปทิศทิศทางอื่นเมื่อกี้คือสเปรย์น้ำแร่หรือน้ำมนต์นะคะ
น้ำมนต์วัด
<laughs> ก็เลยรู้สึกร้อนอยู่เดี๋ยวเราจะแปะ ไอ จี นะคะคุณแม่พับพี่ไว้นะคะเห็นไหมคะดูการดูแลขนาดแค่การบำรุงเตรียมผิวเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีงามแล้วเพราะฉะนั้นยิ่งแต่งมานะคะของคุณหยาดก็คือสวยแต่ของคุณสไปร์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโจทย์ยากมากๆกับการที่จริงๆต้องโคกับโยธานะคะในการฟื้นฟูผิวถนนให้มันดูดีเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบางคนอาจจะใส่ใจในเรื่องแค่ของการแต่งหน้านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องดูแลตั้งแต่การบำรุงผิวก่อนแต่งหน้าเลยด้วยซ้ำให้ให้ผิวมันอย่างสไปร์กับหยาดพิรุณเนี่ยเหมือนกันนอนน้อยปุ๊บผิวแห้งผิวอาจแต่งหน้าแล้วอาจจะไม่ได้เกาะน้องกันคือแป้งเปิ้งมันจะไม่เกาะหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องบำรุงให้เยอะมากกว่าคนอื่นๆยิ่งสภาพหน้าที่มันไม่ค่อยดีเละๆหน่อยแล้วก็ยุ่ยๆเนาะแตะแล้วก็คือติดมือของคุณพี่ออกไปเนี่ย
ไม่ยังยังยัง
เป็นเป็นเป็นยางๆหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอ๊ะคนหรือเปล่าคะนะคะเดี๋ยวเราจะมารอติดตามกันดูนะคะว่าคุณหยาดพิรุณเนี่ยจะแต่งชุดออกมาเป็นชุดไหนแล้วถ่ายรูปออกมาเป็นอย่างไรแล้วเทคนิควิธีการโพสท่าต่างๆของคุณหยาดเป็นอย่างไรนะคะ เออ นี่แน่ ขอหวานกรุบ inner คือเป็น เด็กน้อยอายุ ยี่สิบ ที่ สามีรักแล้วก็พ่อแม่เนี่ยให้การเลี้ยงดูมาอย่างดีแล้วกิน
นี่เลยถ่ายแบบต้องมีท่านี้ไม่มีไม่ได้
ยังไง เออ ตอนนี้คือคุณย่าว่าตอนนี้หน้าหนูสวยแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าแขนมันดู
ค่ะ
ดูดำๆดูแบบคล้ำๆอ่ะหนูดูแขนหนูดูคล้ำๆอ่ะ
<laughs> คล้ำเลย เพราะช่วงนี้งานออกงาน outdoor เยอะมากๆเลยค่ะ
แล้วก็คือแต่งหน้าสวยแล้วแต่ว่าแขนเราไม่สวยไม่ได้นะทุกคนเราต้องถ่ายภาพนี้เดี๋ยวคุณย่ามีครีมเป็นตัวช่วย
พอ
นี่เลย Mistine Lotion Mistine เขาเรียกว่าสุดยอดเขาเป็น Mistine Super Nano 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 Navista Nano Whitening Lotion นี่ Super White
Oh my gosh
อ่ะเดี๋ยวคุณนะทาให้
ได้ค่ะ โอ้โห
อ่ะเราเปรียบเทียบให้เห็นเลยละกันระหว่างสองฝั่ง
ได้ค่ะอาทาหนึ่ง Mistine Lotion นะคะ Super Nano Whitening วสันบำรุงผิวให้ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ทันที
ทันทีเลยนะคะ
ทันที
ทาปุ๊บก็คือจะกระจ่างใส Whitening ขึ้นมาเลยทีเดียว
และที่สำคัญคือมันไม่ได้เป็นคราบเป็นโปะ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 เหมือนบางทีถ้าเราทาครีมตัวอื่นๆอะไรเงี้ยเนาะมันจะขาวเป็นแบบเป็นปื้นๆเป็นคราบเป็นก้อนแต่นี้คือซึมผิวและที่สำคัญเลยคือบำรุงผิวไปในตัว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห บำรุงผิวและไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย
ไม่เหนียวเนื้อหนาเลยเนี่ยก็เหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไป
โอ้โห
โอ้โห
ก็คือกระจ่างใสแล้วก็เห็นถึงความชุ่มชื้นขึ้นมา
ใช่ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะทันทีแต่ด้านนี้จะแห้งๆหน่อยใช่ไหมคะ
เลยทันทีจริงๆเลย ใช่ค่ะค่ะ
เนี่ยพอเจอกับม่วงที่เป็นเฉดเนี่ยพาสเทลเนี่ย
ค่ะ
มันจะเข้ากันเห็นถึงความต่างเลยนะคะและนี่นะคะก็คือ Mistine Lotion Super Nano Whitening เขามีแคปซูลนาโน
Oh my gosh
ใช่ค่ะที่ช่วยทำให้เนี่ยปรับสภาพ
ค่ะ
ความกระจ่างสว่างของผิวให้มันขาวขึ้นทันที
โอ้โห
เหมาะมากสำหรับการที่เนี่ยคุณอาจต้อง
งานด่วนๆเนาะ
ถ่ายงานถ่ายแบบหรือขึ้นเวทีประกวดและที่สำคัญคือเนี่ยทาปุ๊บได้กลิ่น
ชุ่มชื้น หอมไหมคะ
หอมเลยแล้วหอมตลอดทั้งวัน
เนี่ยขอลองดม หอมจริงหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกลองดมนิดนึงนะ
อ่าลองดมดู ได้
<laughs> โอ้
มีบางคนอาจจะเอ๊ะขาวอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ได้บำรุงแล้วสารบำรุงคืออะไรนะคะเขามีเข้มข้นด้วยกลูตาไทโอนนะคะ
สุดยอดมากๆเลย ค่ะ ค่ะ
คนไซ คิว เอ็มนะคะผสม
ค่ะ
Double ยู วี Filter ที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี
ค่ะ
ยู วี มี Raspberry Seed Oil มี
อ่าฮะ
Michelle Butter นะคะ Chamomile Water หน้าสวยแล้วตอนนี้คือผิวก็สวยแล้วและเห็นสองข้างอย่างชัดเจนอย่างนี้เลยโอเค
ผิวก็ต้องสวยด้วยนะคะ ค่ะ ก็คือพร้อมที่จะถ่ายทำต่อ
อันนี้เขามี เขามีสโลแกนด้วยนะคะคุณหยาด
ค่ะ
ไม่พอกไม่วอกไม่โบ๊ะจ้ะ
ไม่พอก ไม่วอก ไม่โบะ
เห็นไหมมันทำมันทำให้ผิวคุณอะผิวแขนอะกับผิวของลำตัวมันมันพอดีกันเลย
ค่ะ โอ้โห
มันกระจ่างใส
สวยงาม ค่ะ
ไม่พอกก็คือทาแล้วเหมือนมันไม่คนที่พอกผิวมา
ไม่ต้องไปพอกเยอะ
แล้วไม่วอกก็คือทาแล้วไม่ได้ดูโอ้โหวอกดูใช่
ไม่ได้ขาววอก แล้วก็
ไม่โป๊ะไม่โบ๊ะ
ไม่โบ๊ะ
อืม
คือทานิดๆหน่อยๆ เอาแต่พองามนะคะ
ใช่
หรือว่าจะเอามารวมๆกันก็ได้ละไม่พอละไม่บอกไม่โบเฮละไม่พอละไม่วอกไม่โบว่าสั่นละไม่พอละไม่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 กรึก็ได้ อ่ะ แล้วก็เป็นตาของคุณย่าบ้างที่จะต้องมาถ่ายรูปนะคะ เป็นภาพนิ่ง อ่ะ ดีค่ะโอ้โห
ยังไงคะ
ดีงามมากๆเลยแต่ขาดเรื่องผิว
ค่ะ เอาเหรอ
นิดนึง
อ่ะโอเคอ่ะงั้นต้อง
เรียกได้ว่าผิวค่อนข้างน่าจะ ออกงานเยอะ
งั้นขอลองหน่อยได้ไหม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสีผิวที่เป็นคล้ำแบบเนี้ยสีผิวสองสีผิวแทนเงี้ย
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะจะเทาไหม
ค่ะ เดี๋ยวเอาลองนิดนึงก่อนอ่ะลองดู ปริมาณเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะคะ
เราจะมาลุ้นกันนะ
โอ้โห
คราวนี้ก็คือทดลอง เหมือนกันนะคะ แต่เห็นว่าปกติเราเราใช้กับนางงามอะไรอย่างเงี้ยในการถ่ายแบบอะน้องนางงามเขาขาวอยู่แล้วไง
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ผิวสัมผัส
ซึมง่ายมากแล้วไม่ได้ดูหนืด
ค่ะ
ไม่ดูเหนอะหนะซึมเร็ว
ใช่แล้ว โอ้โห อันนี้ก็มีความไบรท์ขึ้นมานะคะ ขาวกระจ่างใส แล้วก็ดูซิ จับแล้วก็มีความนุ่ม ความชุ่มชื้น
ใช่ อันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นิดนึงตรงที่ปกติแล้วเรา
นะคะ ค่ะ
เราอะจะเคยเคยเคยทดลองใช้อะไรแบบนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์โลชั่นทำให้ผิวขาวขึ้น
ค่ะ ค่ะ
มาหลากหลายยี่ห้อพอสมควร
อา
แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตรงที่มันใช้ได้จริงๆสำหรับคนที่ผิวสีแบบดิฉันอะนะคะ แล้วทำให้รู้สึกว่ามันขาวอย่างธรรมชาติเห็นชัดเจนเวอร์
ค่ะ เก๋ๆ นะคะ
และที่สำคัญเลยคือสมมุติว่าใครอยากจะพกติดตัวไว้สำหรับไปถ่ายถ่ายแบบงานกองถ่ายนะคะ
ค่ะ
เขายังมีในส่วนของไอ้เจ้าน้องตัวจิ๋ว
ไซส์มินิ
ไซส์มินิ
นี่ขนาดนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบ
มิลลิลิตร
มิลลิลิตร ซึ่งอยู่ในที่ราคา
หกสิบห้าบาท
หกสิบห้า บาท น่ารักน่ารัก
ส่วนน้องตัวเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร
ค่ะ
ยี่สิบเก้า บาท ซื้อที่เซเว่น
Oh my gosh
ก็ที่สำคัญเลยคือ ถ้าสมมติอยากได้ตัวไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ สั่งได้เลยที่สาวมิสทีนนะคะ คาตาล็อกมิสทีนจะมีอยู่
ค่ะ หรือจะเนี่ยเหมือนที่พวกเราไปซื้อกันที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
อ่ะเซเว่นอีเลฟเว่นมันจะมีแค่จะจะมีแต่น้องคนนี้
สะดวกสบายมากๆจะมีไซส์เล็ก
คุ้มเวอร์
แล้วขวดใหญ่ก็คือใช้ได้นานอ่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้เล็กนะ เอาดีๆเนี่ย
ก็คือใหญ่เลยแหละ
ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเลยอ่ะ
ค่ะ
มันดูดีขึ้นไหม คุณคุณว่าไง
ฉันว่าแขนคุณดูดีขึ้นมากๆเลยในส่วน
ดูเป็นคน
ดูเป็นคนขึ้นมา
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Mistine Lotion Super Nano Whitening แล้วก็อะไรก็เป็นอะไรก็ซุปอะไรก็
อะไรกัน
ขอเพลงสำหรับ Super Nano
ฮะซุปเปอร์บานาโน่แฮ่ ซุป super nano ฮะซุป super nano ฮะ super nano อ่ะมิสค่ะไปมิสค่ะ
Like a miss like a miss
หนูชื่อมิสมากระทินแล้วก็มากระทิน
ก็ Miss Teen
มากันสองคนเพราะเขาเป็นมิสทีน
แน่นอนนะกับ
ใช่ค่ะ
Miss Teen Super Nano Whitening ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้คุณย่าก็คือพร้อมที่จะเต้นระบำศรีวิชัยแล้ว เพราะว่านางได้ทาโลชั่นมิสทีนนะคะ Nano Whitening นะคะ ทั้งสองแขนทั้งสองข้างแล้วพร้อมที่จะถ่ายภาพหรือยังคะ
นะคะ พร้อมแล้วค่ะที่จะถ่ายต่อแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วนี่คือ mission ของคุณค่ะ ถ่ายคู่กับผลิตภัณฑ์ยังไง ให้ออกมากิ๊บเก๋ยูเรกาที่สุด
โอเค ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ mentor
พร้อมแล้วเริ่มค่ะ ไปค่ะ strong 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 ค่ะ อ่า สวยมากๆเลยนะคะ ในสำหรับของขวดของโลชั่น Super Nano เอ Super Nano เฮ Whitening Whitening แล้วก็ Whitening by Miss ค่ะจุกรู Miss ค่ะ
อ่าตอนนี้นะคะก็เปลี่ยนสไปก็เปลี่ยนมาเป็นชุดที่สองแล้วเนาะก็จะเป็นสีชมพูนะคะที่เป็นสดใสแบบนี้บ้างเมื่อกี้เป็นชุดที่สีมืดไปแล้วสีดำนะคะนี่ก็เป็นออกดูแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมานิดนึงนะคะโอเคแต่ว่ามั่นใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีในส่วนของ Mistine Super Nano Whitening Lotion นี่นะคะบำรุงผิวให้ขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่แค่เป็นการทำให้ผิวดูขาวขึ้นทันที แต่ว่ายังบำรุงขั้นลึกซึ้งอีกด้วยนะฮะในตัวนี้ โอเค มั่นใจในผิวแล้ว มั่นใจในหน้าแล้ว ถ่ายต่อได้เลยนะคะโอ้โห เรียกได้ว่า
สนุกสนาน <coughs> บานหทัยกับการถ่ายรูปโปรไฟล์แล้วตอนนี้ดิฉันก็พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในกองร้อยแล้ว
เป็นยังไงบ้าง เราคิดว่าเราได้รูปที่จะเอาชนะใจผบตรหรือยัง
ค่ะ
<laughs> หรือว่าคณะกรรมการ
น่าจะ น่าจะได้แล้วเพราะว่าเราโอ้โหมีหลากหลายมุมแล้วก็ผิวเรานี่ก็คือพองเป็นยองใยขาวเป็นกรูเป็น nano whitening ค่ะ
อยากจะรู้ว่าแล้วคุณอยากมีวิธีแนะนำไหมว่าโพสแบบไหนดีดูผอมโพสแบบไหนดูด้วยเพราะว่าหุ่นของของคุณคุณหลานกับคุณย่าเนี่ยค่อนข้างบึบบับเป็นหุ่นของผู้หญิงที่แบบเขาเรียกว่ามีเงินแล้วก็จ้ำม่ำแล้วก็กินดีอยู่ดีขอให้มีโชค
โอ้โห ค่ะ <laughs> เป็นแม่พันธุ์
แม่พันธุ์ดีแม่พันธุ์วัวชั้นดี
ว่าสั่น อ่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องรู้มุมของตัวเองก่อนว่าเราเป็นหุ่นยังไงอย่างหยาดนั่นก็จะมีความอ่าในส่วนของหน้าท้องจะใหญ่นิดนึง
อ่ะ อ่ะ อืม
เป็นคนมีพุงและแต่ก็เป็นคนที่มีก้น
ค่ะ อ่ะ อ่า
จุดเด่นคือมีก้นแต่จุดด้อยคือมีพุง
ค่ะ เพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าโพสก็คือต้องเอียงติดพุง
แล้วก็เด้ง
แล้วก็เด้งก้น
เออ
หรือท่าไหนก็ได้ที่ทำให้ลองบิดบิดดู
เออ
บิดไปบิดมาบิดซ้ายบิดขวาหน้าหลังเอียงหน้าต่างๆนานาแล้วแล้วเราจะรู้มุมของเราเองว่ามุมไหนเนี่ย
อ่ะ
ทำทำให้เรารู้สึกผอมลงนิดนึงคือมันไม่จำเป็นต้องผอมมากแต่ว่ามุมไหนที่เราถ่ายแล้วเรารู้สึกมั่นใจดีกว่าเพราะว่าความสวยของแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่าไม่เท่ากันแล้วแต่ละคนก็ชอบตัวเองไม่เหมือนกันอีก
ยังอืม ใช
นะคะ
่เราต้องปิดจุดจุดที่เราไม่ชอบแล้วเสริ่มจุดเด่นของเราเพิ่มขึ้น
ใช ถูกต้องเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของหุ่นไปคราวนี้เรื่องของใบหน้าบ้างอ่าเพราะว่า
อ่ะ อ่ายังไงคะยังไงคะ
ใบหน้านี่เรียกได้ว่าเป็นจุดแรกเป็น first impression เลยที่คนเห็นเราปุ๊บจะตัดสินแล้วว่าเราเป็นใครมาจากไหนลูกเต้าเหล่าใครเราเป็นคนหรือเปล่าหรือว่าเราเป็น
เราเป็นคนไหม อ่ะ
ผีบ้าหรืออะไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วยังไงดี
อย่างเช่นเนี่ยอยากคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ถนัดฝั่งขวา
อ่า
ก็จะพยายามหันด้านขวาให้เยอะหน่อย
อืม
ถ้าด้านซ้ายปุ๊บอ่ะดูไม่ค่อยมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามเอียงให้ได้สัก
อืม
สี่สิบห้า องศาหน้าเราก็จะได้ความ shape ความ V shape มานิดนึงความเห็น
อืมอืม
cheekbone ที่ชัดขึ้นเห็นกรามแบบ
อ่า
eyeline ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเออ เออของคุณย่าเนี่ยก็จะมีพุงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอ่า
ค่ะ อ่ะ
กึ่งก้นกึ่งสะโพกแล้วพอห้าสี่สามสองหนึ่งฮึบนะคะ
<laughs> ใช่
อุบพุงเข้าไปหุบพุงเข้าไปแล้วทำให้อกเราคุมมันมันมันยื่นขึ้นมาเต่งตึง่ขึ้นที่สำคัญเลยไปคิดว่านะสายตาสำคัญ
ใช ที่สุดเลย
สายตาเนี่ยมันจะบ่งบอกได้เลยว่าเรามั่นใจไหม
ค่ะ
เราท้อแท้ไหม
ทำไมขอดูสายตาที่ท้อแท้หน่อยค่ะเฮ้ยความรักความเมตตา ค่ะ
ดิฉันเกลียดดิฉันเกลียดการเอาเองควรนะ <laughs> มันทำให้เป็นแชสซี่
ยังไงสายตายังไงคะรอยยิ้มรอยยิ้ม
บางคนเรายิ้มอาจจะแบบนี้แต่ตาแบบแข็งมาก
ค่ะ อันนั้นคือดิฉันตอนนี้เพราะว่าหน้าตึงโบท็อกซ์อยู่
<laughs> ที่สำคัญเลยคือเราต้องมั่นใจในตัวเองนะคนเราเนี่ยอยากจะไปให้สวยเหมือนคนนู้นคนนี้เนี่ยมันมันเป็นไปไม่ได้คนเราอ่ะมันสวยในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองดีกว่า
ใช่ เช่นดิฉันเนี่ยอยากจะไปสวยเหมือนคุณสไปร์ก็ ไม่เป็นไรดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะนะก็อยู่เป็นตัวเองดีกว่า
<laughs>
หน้าไปแล้วหุ่นไปแล้วเรื่องผิวก็สำคัญอย่าลืมดูแลตัวเอง
เออ สำคัญมากสำคัญมากค่ะ
นะอย่างพวกเราสองคนก็จะมีตัวช่วยเป็นนี่แหละค่ะ Mistine Lotion Super Nano Whitening ตัวช่วยที่จะทำให้พวกเราเนี่ยผิวขาวกระจ่างใส ชุ่มชื้น แล้วก็happy มีออร่ามาสั่นเพราะว่าเขามาในคอนเซปต์
จริง ไม่พอกไม่วอกไม่โบะและก็ไม่พอกไม่วอกไม่โบะจริงๆนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยพอทาไปปุ๊บขาวกระจ่างใสปั๊บทันทีเลยและที่สำคัญ่คือบำรุงผิวอย่างล้ำลึกด้วย
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
ช่วยให้ปรับให้สภาพผิวสีผิวดูสว่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆด้วยดีงามมากๆ
ค่ะ เรื่อยๆยิ่งใช้ไปก็ยิ่งบำรุงไป แล้วจะมาหาซื้อง่ายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนของสาวมิสที
มิสซ นหีรือว่าแคตตาล็อกหรือว่าทาง
นนะคะ ช็อปออนไลน์
ช่องทางออนไลน์ต่างๆก็ได้เลยนะตอนนี้
ใช่นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคือในขวดขนาดเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะมีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศไทยเลยฝากไว้ด้วยสำหรับ Mistine Lotion Super Nano Whitening นั่นเองค่ะ
สำหรับวันนี้
แน่นอนรายการแต่งองค์รายการทรง
แล้วก็ทรงเครื่องของเรา
เราทั้งสองคนบรรลุเป้าหมายในวันนี้ได้รูปนะคะนำไปส่งกองประกวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำหน้าครั้งที่แล้วไปแล้ววันนี้ได้รูปส่งกองกองไปแล้ว
ครั้งหน้าก็รอติดตาม
ว่าจะพาคุณหยาด ไปทำสวยในด้านไหนมากมากขึ้น
คือกว่าจะเสร็จนะคะในทุกขั้นตอนทำหน้าทาผิวโอ้โหกว่าจะเสร็จก็คือกองประกวดก็เรียกได้ว่าปิดรับสมัครแล้ว
แล้ววันนี้นะคะที่สำคัญเลยคือขาดไม่ได้
ขอบคุณทีมงานคุณภาพของเราด้วย
ขอบคุณทีมงานคุณภาพของเรานะคะ
นะคะ
พี่ช่างแต่งหน้าพี่ป๊อปปี้นะคะ แล้วก็พี่ทีวาที่ทำผมสวยๆให้เรา
พี่จวาฮุลาฮุล่าทำผม
นะคะและที่สำคัญแถมได้อีกหนึ่งท่านเลยก็คือช่างภาพของเรานะคะ
เรียกได้ว่าเป็นมือหนึ่งของจักรวาลเลยเพราะว่าเขาจัดอันดับเอง
และ
นะคะ
และนั่นก็คือพี่ชาลีนั่นเองนะคะขอบพระคุณทุก
ใช่
ๆ ท่านด้วยนะคะสำหรับทีมงานคุณภาพในวันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในเทปหน้าสำหรับวันนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บายบายมิสค่ะเฮ้มิสค่ะหนูชื่อมิสมากระทินแล้วก็มากระทินกรึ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 
มิสที ไลเก เฮ้